ราดน้ำเยิ้มๆ เลย
แต่อย่าลืมซื้อไปด้วย
ราดน้ำจ้ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้ตำซั่วไส้ตันแซ่บๆ กรุบๆ มากค่ะพี่น้องค่ะ ผักเราก็เยอะมากมายเหมือนเดิมค่ะ ลุย
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีผักกาด ผักชีลาว ส้มผัก แล้วก็หยังก่อ ผักพายน้อย
ผักพาย
จ้ะ
อันนี้
แล้วก็มีแคบหมูด้วย
กากหมูรสต้มยำนะพี่น้อง แซ่บๆ กรอบอร่อย
จะข้ามมา แซ่บค่ะ
มาค่ะพี่น้อง
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กรุบๆ แซ่บๆ นำกันจ้า ม่วนเส้นนำกันจ้ะพี่น้อง ราดน้ำเยิ้มๆ เลย
น้ำปลาแดกนัว
ๆ ตำไส้ตันจ้ะ คิดอยาก มีเด็กหน่อยอยู่นะมึงเหรอ กรุบๆ พี่น้องค่ะ ตำไส้ตัน กรุบมาก
ส้มผัก จ๋า
แต่อย่าลืมซื้อไปด้วย
ม้วนไป
ผักกาดจ้ะ ใบใหญ่ๆ แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ผักกาดกรอบกรอบ พี่น้องว่าอยากให้แม่นวลกินผักกาดให้เบิ่งพะนะ
ไปตลาด ชอบไปอันนี้ แต่เราก็ไปตลาดนี่นะแม่
เออค่ะ วันหยุดพี่น้องค่ะ
อีวันอะไรที่บ้านอะ
ช้างค่ะลูก
ลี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 อย่างเงี้ย ลีลีลีล่าเรืออย่างเงี้ย ลีลีลีล่าเรืออย่างเงี้ย
ราดน้ำจ้ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ มาแซ่บๆ น้องแพทน้ำแม่นวลจ้ะ
ลีลีลีลาลีลาโอกาเลโลกาลา
ฟังเพลงไปนำเด้อพี่น้องค่ะ
สตอจ้ะ พี่น้องว่าบ่มีหนอนบ่แม่นวลทางใน บ่มีเด้อจ้ะ แม่นวลแกะเบิ่งละ ใหม่จ้ะ คือแซ่บอ่ะ
กรุบๆ เม็ดใหญ่แฮง
หอมห่วยๆ มันๆ จ้ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนจ้ะ ส้มผักแป้นจ้ะพี่น้องค่ะ หรือใบกุ้ยช่ายเนาะจ้ะ พี่น้องว่า แซ่บ
จำได้ฮอดมื้อตายว่าเด้
อันนี้กินบ่ได้นะจ้ะ น้องแพนเอาไว้แต่โซ่
กินได้แล้ว มันเหลือครึ่งหนึ่ง ได้แล้วสองคลิป โซ่แล้วสองคลิปพี่น้องค่ะ
แม่นวลกินเพิ่นว่าไว้แต่โซ่เพิ่นว่า มาค่ะพี่น้องค่ะ งามค่ะผัก ราดน้ำมะนาว กรุบมากค่ะพี่น้อง ไส้ตัน มันๆ นัวๆ จ้ะ ตำใส่ขนมจีนแซ่บจ้ะ กินผักพายเลยน้องแพท
แซ่บ มีแต่ผักเข้ากันพี่น้อง
ผักพายหน่อยพี่น้องค่ะ กินกับตำ เข้ากันคัก ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมแม่นวลกับน้องแพทจ้ะ
ผู้หนึ่งก็อยากให้กินอ่อมน่องงัวให้เบิ่ง เดี๋ยวหาน่องงัวกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินฮอดต้มอึ่ง ปีนี้ได้กินอึ่งเทื่อเดียวพี่น้อง
วันนี้ อันนี้เกตัวมาวางเลยก่อน หน้าฝนแล้วอยากให้กินต้มกบ <laughs> คักบ่ ให้กินหอยกบเลยบ่จ้ะ แซ่บแล้วจ้ะ
ต้มบ่ คือบ่เคยเห็นเจเดียม เคยเห็นแต่ป่น
นึ่งบ่ อยากเห็นแม่นวลกินกบว่าซั่น
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแม่เช็ด
มักเส้นจ้ะพี่น้องคะ ได้ม่วนกับมีแฮง
โอเคค่ะ
มื้อนี้กินไส้ มื้ออื่นกินตับ
แค่ทำไมอะ กินได้แล้ว โซ่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแต่คลิปที่แล้ววะเด้
แม่น เดี๋ยวแต่คลิปที่แล้วพี่น้องค่ะ แม่นวลกินเพิ่นว่าแต่โซ่ก็เลยบ่กล้ากิน แบบ
พวกหันกับว่าสิบอกหยังบูพี่น้อง ลืม
มื้อนึงเว้าก็ได้แพท ที่ปอกยังมาเว้าใหม่เด้อ
โอ้ สินอนหลับบ่ล่ะ เฮ้ย เป็นจังซี่ เป็นคือกันบ่พี่น้องค่ะ
ว่าสิเว้าหยังก็ลืมจ้ะ
บางทีย่างไปหยิบหยังก็ลืมมันเห็นไหม
เป็น แม่เป็น
คิดบ่ออกได้บ่เลย
มื้ออื่นเพิ่นเอาจังบอก
เฮ้ย ถ้าจะรอจะรออยู่หั่น ขนาดแค่ 30 ดิเนี่ย
แม่เป็นตะหลงแล้วหั่นเนาะ อายุหลายหรอ แล้ว 30 บ่เป็นละ
หมดแล้ว
กรุบมากค่ะ
แซ่บสมพัก
ขนาดเก็บไว้โดนเลยยังบ่ทันได้สมปานใดอยู่เนาะ
คันเขาความเย็นอ่ะ มันจะผสมได้น้องแพะ
คันอยู่ข้างนอกมันยังสมไหม
แซ่บ
ทำไมมันยังดูดไม่ได้เนี่ย
ยังไม่ได้แกะนะคะ
จะให้หนูนะ ขอโทษเจียว
ข้างนี้สิลูก
เจ้าขา เห็นหน้ายายไหม
เห็น
คนนั่งเฝ้าพี่น้องค่ะ
นี่บอดี้การ์ดพี่น้องค่ะ
แม่แกะให้หนูหน่อย
มาสิลูก เดินมาสิคะ
ข้างเนี่ย แม่
ค่ะ
ก็คือแบบวันสงกรานต์ผ่านไปแล้วเหรอแม่ เอาเหรอ วันสงกรานต์ผ่านไปแล้ว ที่นั่นวันสงกรานต์ผ่านไปแล้วเหรอ
ใช่จ้ะลูก
ใช่ค่ะ
วันสงกรานต์ผ่านแล้วลูก สตอเขาเบิดไป เบิด แม่ก็ได้กินสามเม็ดเนี่ย
เอาเนี่ย
พี่น้องแซ่บ กรุบๆ ดีๆ จ้ะ
ผักอย่างผักพาย
น้องค่ะ กรุบมาก หาว่าให้เอาผู้เดียว
เดียทำไมกินไม่ได้
กล่องมันชอบว่าค่ะ
น้ำแข็งอะ
แป๊บเดียวค่ะ
แซ่บ อร่อย แซ่บ หาคำบอกบ่ได้พี่น้องคะ แซ่บหลาย เบิด
ทำไม
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ